สวัสดีครับผมชายนี่คือสังจูนในรายการ the tiza TV นะครับวันนี้ผมจะมา cast เกม Happy Wheels ให้โทรศัพท์เดี๋ยว ผมค่อยสอนนะว่าต้องเล่นยังไง เดี๋ยวผมค่อยสอน มาเรามาเล่นด่านแรกกันเลย นี่อะไร ไม่ทันได้ ทำอะไรเลย โอ้โหอย่างเท่ อย่างเท่เลยครับเมื่อกี้ ผมนี่ไม่ทันได้ทำอะไรครับ อย่างเท่ พูดได้คำเดียวว่า what the fuck หาด่านที่มันให้เราตั้งหลักบ้างนะครับ วิธีเล่นผม เล่นยังไงละ เล่นยังไงอ่ะ อ๋อนี่ เดินไป ไปสิไป ไปสิจะไป ต้องไป เราต้องไปเดี๋ยวนี้ ไปสิ เวลาสักแป๊บไปหาวิธีเล่นผมก็ได้ไปซื้อดูวิธีเล่นมาแล้วครับมาเราจะไปเล่นให้ดูกัน แต่มันเดินยากครับ เดินยาก โอ้ยกระโดด โอ้ย แต่ถ้าฆ่าตัวตายของเกมนี้จริง อ๋อผมรู้แล้ว <laughs> ผมยืนตั้งนานไปเลย โอ้ยลูกไม่นะฉันจะไม่เคยลูกข้อโอ้ยโอ้ ไม่ โอ้ลาก่อนลูก อะดะดืดดืดดืดอะดืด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 อะดืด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 อะดืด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  อืม อ๋อฮะ มาเราก็มา ด่านต่อไปกันเลยเดี๋ยว คลิปหน้าผมจะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะสอน วิธีเล่นโดยที่ไม่ต้องโหลดให้ยุ่งยากนะครับ แต่มันไม่ก็มี เล่นเต็มจอจุ๊บ อันนี้ ก็เล่า เล่นด่านอะไรดิ นี่ด่านอะไรวะ พอ ด่านเลือกกันสุ่มๆเลือกไป เล่น อ๋อลูกพอลูก ว่ามันอาจจะมีการแหลก โอ้โหมีการฟ้าผ่าด้วยนะครับ เอาเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ใครทำมัน อ้าว เอก อ๋อไปทางนี้เหรอ โอ้แขนไม่มียังขับได้ต่ออย่างเท่ ผมสองแขนยัง โอ้ยทำยังไงนี่ด่านเลยฟะ อ้าย ทำไมขึ้นไม่ได้ขึ้นไปดอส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 ดอเย ดอ yes ลูกช่างมันนะครับ ไม่จำเป็นนะลูกไม่จำเป็น อ้าว เริ่มไม่ฟ้าโอ้ย บาแล้ว จึ๊บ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  โอ้ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่ะจึ๊บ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 เพื่อความ present ความ present เจ้าอ๋อตายแน่นอนเลยฉันไม่มีวันที่จะตาย พอเถอะ ไปเลยพุ่งเข้าไป อ้าวนั่นลูกอะ present board นี่มาแล้วมาแล้วไอ้จ้าไอ้จ้าไอ้จ้า ลูกช่างไปเร็วเร็วเร็วๆก่อนจะจบ ขวาสู่ฟังวาง ไม่
That's that.
โอ้ยจะขึ้นมันไม่ไปลูก อ้าวอ้าวไอ้ลูกเขาอยู่เนาะไปไป โดดดาว ตายอย่างเงียบมาก ไม่มีทางให้ตั้งหลักเลย อะอะไรกัน ในไลน์เหรอ โอ้ ไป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 เราอย่าสน นั่งรถเมล์ คนตายขี้เกียจเขาก็ไม่สน รถเมล์เถื่อน โอ้ย โอ้แมคโดนัลล์ เห็นไหมผมผ่านแล้ว เอาด่านอะไรดีด่านแถวๆข้างหน้าแล้วกันด่านนี้ อปรามาปวดก็ไม่เชื่ออะไรเนี่ย อย่าไปสนเถอะ เราคือจิตรกรแพทย์ โอ้ยนี่ไป คลิป เนี่ย ฮ่าไปเลยนี่ไปไป ไม่เห็นมีเลย ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เฮ้ยไม่มีอะไรเลย ทำไมไม่มีอะไร ต้องเอาด่านที่ ตื่นเต้นตื่นเต้นเร้าใจเกิดมาปุ๊บตายเลย เกิดมาปุ๊บตายเลยแบบเนี้ยโอ้ด่านนี้น่าเบื่อ น่าเบื่อโคตร น่าเบื่อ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  เปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่านนั่นด่านด่านนี้นะ ด่านนี้น่าเบื่อเกินน่าเบื่อน่าเบื่อน่าเบื่อโคตร ทำไมหน้าพ่อเป็นแบบนั้น แน่นอนต้องมีอะไรที่เกรียนเกรียน อะไร พ่อตายยัง ลูกอะ โอ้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  โอ้ชอโอ้เชียดาพ่อ พ่อก็ตาย นี่ ไม่มีดาบที่แนวผมเลย หาดาบ นก โคตรโคตรอะ 3D เลย โอ้ มาถึงก็กลายเป็นกระเลียงคอยาวเลย นี่ไปลูกไปแทนเลยจ้าอุจ้านี่กล้องตูนให้พ่อดม เห็นไหมกล้องตูนให้พ่อดมเห็นไหมเห็นไหมผมเทพไหมล่ะเห็นไหมเมื่อกี้ก็ตูนให้พ่อดมนี่อีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้ผมก็ต้องหาอะไรที่ตลก คลิปนี้ผมจะมาเล่นแค่คลายเครียด นะ ไอ้เครียดแต่ออก มาเราจะมาเล่น คุณแม่กันเอ้ยไม่ใช่ ไปไอ้ ไม่ใช่ไปเลยไปไปยื ดึงดึง ดึง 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 ดึงเชื่อ เอาไม่เอา ดึงดึง ดึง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  คอยรอบ ไม่ใช่ ดึงดึงดึง ดึง ผมจับด่านนี้ได้ โอ้ยโอ้ยมันคอมดีกว่าโอ้ย โอ้ยติดบ้าอะไรวะเนี่ย ปล่อยผมตายดิ ไปเลยไปจบโอ้ช่วย จะซ้ำเติมกันอีก ไอ้ลูกยังไม่ตายลูกแล้ว ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ กับ Happy Wheels ฝากกดซับและกดไลค์ด้วยนะครับ ทำคลิปต่อนะครับ บ๊ายบายครับ